Two, three, four, five.
Four, five, one second. Okay, let's start together.
This.
The S sound. Okay. S, A sound, the T sound, the I sound, the P sound, the N sound,
Mm.
N, C and K sound, E sound,
A
the H sound, H,
S
H, the R sound,
A
the M sound,
M
the D sound,
B
G sound,
G
O sound,
R
U sound,
R
L sound,
E
L, F sound, B sound,
W
B
B B B B
B เก่งมา
B
ก จำได้แล้วนะคะสามกลุ่มแล้ว ต่อไปจะลองออกเสียงดูนะคะ แต่อาจยังผสมเสียงไม่ได้นะคะ
อืม ไทย
ไอเกนไงอ้าวโอเค เกิดมาเลยลูก
ดูกันเลยมาบ้างอันนี้อันนี้
Long and longer.
โอเค
โอเค
K
อือฮึ
A
อือฮึเก่งมาก ตัวนี้ลูก ตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหม
B
Get
Get
อ่าฮะ ต่อ ไป
get get มุตอน
นี่ขยับมุมมาทางนี้ลูก ลูกต้องขยับตัวมาทางนี้ เพราะว่าลูกจะได้มองไม่เห็น
โอ้
เออ อ่ะ ต่อไป next
B
เห็นไหมแอะอืม bat
B
ต่อไป
เบนตัด
อืม
อืมอีเออ
Milk
เนี่ย
ที่เกนชอบดื่มไหม milk milk
ไม่ใช่ water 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 อัมเบอร์อัมเบอร์อัมเบอร์ว่า water
อ่ะ next
อืม
อืมเออแล้วก็
อี
อืมอีกแล้วก็อะไรคะ
อืม B T
อืม
T
the lid
ดิ
lid
ดิ
โอเค ต่อไปไฮเกนไฮเกนจะอ่านแถวไหนก่อน ให้เลือกไฮเกนเป็นคนเลือกสิ
เออนี่
อ่านแถวไหนคะ เนี่ย อันนี้เหลือแถวนี้ แถวนี้ แถวนี้
เอาแถวนี้
เอา เอาแถวนี้ก่อนนะคะ อ่ะ
อี
it
อี
อันนั้นค่ะลูกอ่ะ
What is E R R U
Us
R
เก่งมาก อันนี้ล่ะ
R N
On ที่เกนกดไง
R
on เอ us on อ่า พอแล้ว เดี๋ยวไฟจะเสีย ต่อไป next e if
E
อ่า
E In
in in
In
อ่า ต่อไปอีก อันนี้แกเลือกสิเลือกแถวสิ
แล้วแล้วก็ เออเอาเอาอันไหนดีอันนี้
แถวนี้ก่อนเอาแถวไหนก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาแถวอันเนอะเอาแถวเอาแถวไหนดีเอาแถวอันแบบตรงนี้
พี่แพทไหมเอาแถวพี่แพทไหม
นี่เอาแถวเพชร
โอเค โอเค อันนี้ก่อน หืม
อีเพชร
No it sit สิลูก
ชิด
อ่ะ ฟังเสียงเวลาเราออกจะได้
เพชรละเพชรละ
อ่ะ
อีเอเพชร
เก่งมาก เมียวเมียวอะไร
แค่
cat at
แค่
cat คือเราจะฟังจากเสียงนะลูก at cat next
เออ
rat
แบบ
เออ rat ไง
ไม่ใช่มาแล้วบ้านเรามีแรดไหม
ไม่มีค่ะ โอ้ ถ้าแรดมามันก็กัดของเราหมดเลย อ่ะ next
แรดมันก็จับถูแรดมันก็กัดจัดกับตอนพิการเลย
อืม ใช่แล้ว อืม ต่อไป next
มัมอันเดอร์เดอมัมอันเดออืม
อืม
อืม
ต่อไป next เก่งมาก
แค่เอาแถวแล้วก็แล้วก็เอาแถวอะไรดี
mat แถวไหนดี อ่ะ เสร็จแล้ว แถวสามแถวแล้ว เหลืออีกสามแถวเลือกเอา
เออ เอาแถวอันแถวข้างล่างเอาแถวข้างบน
เอาแถวไหนในลูกสามแถวนี้ อ่ะ
อ่าอ่า
เลือกมาเลย
อืมคิดก่อนอืมเอาแถวอันอันอ่า
ไหนสามอันนี้ อันไหน
อันนี้
โอเค โอเค เก่งมาก
เอ
โอเค
ไม่เออตรงนี้
เอออันนี้อะไรลูก
เออคือ
เอออืม เออ แล้วก็
เออคือคือ
เอเก่งมากค่ะ อ่ะตัวสุดท้ายตัวนี้
เบ
ฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวข้างบนนะ
เด เด
เออ
เอ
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 d
เด
red
เด
อ่า ต่อไป red เนี่ยลูกเนี่ย color red red ตัวเนี้ย
No.
E
A
E
test
E
อืม test เก่งมากค่ะ next เหลืออีกสองแถวแล้ว เร็วๆ
เออจะได้เลย อืม
pan
N
next
อือ อืม
am
N
อะอืม am
อันนี้
นี่ตัวสุดท้ายนี่
เอ N
pen
เพน
เอ in pen นะคะ
หัวเพน
อืม อ่าถือดีๆ อ่ะสองแถวนี้เลือกมา เอาแถวไหนก่อน
อ่า อ่า
which one
อ่าแถวอ่าผมคิดก่อน
อ่า เนี่ย เนี่ย ระหว่างอันนี้กับอันนี้
อ
อันไหนืดีติ๊ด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 จุ๊บ
ม
แถวไหน อันนี้ไปแล้วเหลือสองแถวนี้ลูก สองแถวนี้แล้วก็จะเสร็จแล้วค่ะ
อ่าแถวนี้
อันนี้นะ
แถวนี้ก็ไม่เคย
อันนี้อ่านไปแล้วลูก ไม่ต้องอ่านแล้วค่ะ เราอ่านไปแล้ว อือฮึเก่งมาก
อ่ะ
อือฮึ
อื
fun
มฟัน
อ่ะ in fun นะคะ
ฟันอะไรกัน
next fun really fun funny
อะไร
fun นะคะ g
เด็ก
ตัวนี้ลูก อือฮึ g
How
อืม g e แล้วก็ give
เก็บของ
gift
เก็บของใคร
give ไง give
ไม่คือไม่คือ
ต้องรอคริสต์มาสก่อนนะคะ <laughs> อ่า ต่อไป next อือฮึเก่งมาก
ในในการ
แล้วก็ตัวนี้
ในในการ
next แล้วก็ตัวนี้ค่ะ
อีกใบลูกปัน
e
อีอี
แล้วก็ ถ้ามันมีสองตัวออกเสียงเดียวนะคะอือ
เอ
อือ
อื
steal steal อ่ะ
อื
up
อัพ
up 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 เออ
โอ้ยทำไมเกมมีที่อัพ
อืม เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวรอก่อน อ่ะ
อืม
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 อืม ตัวสุดท้าย
อืม
pan เอาใหม่นะลูก
พอพอครับ
ไม่ได้ครับ ยังไม่จบค่ะเหลืออีกแถวหนึ่ง
อืม
เออ
อืม
แอะ อืม
อืม
pan โอเค แถวสุดท้ายแล้ว เหลือแค่นี้แล้ว เออเตรียมตัว
แค่นี้เป็นเดือนเดียว
เร็วค่ะ next แล้วก็อะไร
อ่ะ
เออ
อ่ะอ่ะ
ถูกต้องแล้วอ๋อแล้วก็อะไรครับ อืม hop
ครับ
I like to hop
กระดาษใช้ละกันไก่
ไม่ได้ต้องกรรไกรชนะกระดาษค่ะ
กระดาษมีกระดาษมาเป็น
Again next
การระเบิด
อีกสามอีกสามตัวเสร็จแล้วลูก
อื
Ham
มเบอร์
next
B
อืม
G
อืม
A B
อืมดูดีๆเออ
D
bed bed เนี่ย bed ที่เราไว้นอนนี่นะคะ
เบอร์กันนี้
อืม อ่ะ ต่อไป next
E E
ออกเสียงเลย อืม ตัวสุดท้าย stint
นี่
อ่าฮะ
จบยัง
เนี่ย ตัวเนี้ยตัวสุดท้ายก็จบแล้ว
เอ๊ะ
แอะแล้วก็
D
อืม the ออกเสียงดัง ๆ ด้วย the
D
sad
D
เออ z
แ
อืม โอเค เอามาพี่แพทครั้งสุดท้าย
แพ้
Pat นะคะ โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย